สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot นะคะ วันนี้นะคะจะทำ random นะคะให้กับทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะ หัวข้อ random ของเราวันนี้นะคะก็คือ ด้วยสัจจะอธิษฐานที่คุณเคยได้ตั้งไว้นะคะ จะดึงดูดปาฏิหาริย์ใดเข้ามาในชีวิตนะ จะมีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณได้ตั้งสัจจะและอธิษฐานเอาไว้แล้วนะคะ การตั้งสัจจะอธิษฐานนะคะก็คือว่าเราอะทุกคนอะที่ได้กล่าวเอาไว้ว่า จะขอสร้างบุญบารมีหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นคุณงามความดีนะคะ เพื่ออะไรก็แล้วแต่เพื่อตัวเราเองเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์นะคะ หรือว่าตั้งสัจจะว่าจะสวดมนต์ตลอดชีวิตนะ จะถือศีลวันนั้นวันนี้อะไรเงี้ยก็คือการตั้งสัจจะ และอธิษฐานก็คือว่าพอคุณตั้งสัจจะแล้ว แล้วคุณก็อธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลที่เป็นคุณงามความดีของคุณก็คือการตั้งสัจจะอธิษฐานเนี่ย จะทำให้ชีวิตคุณมีปาฏิหาริย์ใดเกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ วันนี้ผู้อ่าน จะทำเป็นแรนดอมนะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้อ่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ให้คุณตัดทิ้งไปได้เลยนะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆก็พอนะคะ อะไรไม่ดีไม่ต้องไปจำ รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ ขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะว่าปัจจุบันเนี้ยตอนนี้ที่คุณได้เข้ามาดูคลิปเนี่ยพลังงานของคุณเป็นแบบไหน กรีดไม่ได้อะ โอเค พลังงานคุณโอ้ย fulfillment อ่ะขออีกพอ คุณเกี่ยวข้องกับเลข9นะเลข9 2ใบเลยนะ เลข9เลข6น่าจะเป็นเลข9ส่วนใหญ่บางคนก็อาจจะเป็นเลข6นะคะ9ถ้วย9ไม้แล้วก็ justice นะคะ Nine of Cups Nine of Wands นะคะแล้วก็ justice นะ พลังงานของคุณอะนะคะมันไปหนักแน่นที่ตรงคำด้วยแรงอธิษฐานจริงๆเพราะมี fulfillment เกิดขึ้นนะ แน่นอนคำอธิษฐานมารุนแรงมาก คำอธิษฐานทุกอย่างของคุณแหละและในการตั้งสัจจะอธิษฐานของคุณมันจะส่งผลสู่ชีวิตคุณแน่นอนแต่ตอนเนี้ย ดูเหมือนคุณจะเบื่อมากๆนะคะ เบื่อกับการรอคอยนั่นแหละ คือรอคอยอะไรล่ะ รอคอยคำอธิษฐานของคุณนั่นแหละ รอคอยว่าเมื่อไหร่ความดีงามที่คุณทำอ่ะ มันจะส่งผลสู่ชีวิตคุณสักที เมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จสักที อะไรที่ขอไปก็ยังไม่ได้เลย ได้บ้าง แต่ได้แบบ นานๆได้ทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีอีก บางพลังงานนะคะ ก็คือว่า คุณเป็นคนที่ไม่ใช่บางพลังงานหรอก เกือบ 100% เลยแหละ คุณชอบสวดมนต์ คุณชอบนั่งสมาธิ คุณชอบภาวนามากๆนะคะ บางคนทำทุกวันเลย อย่างเช่นผู้อ่านเนี่ยทำทุกวันนะคะ บางคนเนี่ยชอบมาก ชอบทำบุญทำทานนะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ ไอ้คุณงามความดีที่คุณทำอ่ะไม่สูญเปล่าแน่นอนนะคะ เบื่อท้อมันเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าหยุดทำ ขี้เกียจก็ต้องทำนะคะ ขี้เกียจหรือเบื่อก็ต้องทำ สวดมนต์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องนั่งที่หน้าหิ้งพระอย่างเดียวนะคะ นอนสวดก็ได้ เจ็บป่วยลุกขึ้นไม่ไหวอะไรเงี้ย ยกหัวไม่ขึ้นจริงๆก็นอนสวดก็ได้ หรือทุกอิริยาบถเราก็ทำได้ในการสวดมนต์ในการภาวนา นะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าบางคนรู้สึกว่าชีวิตนะไม่ได้รับความยุติธรรมอะไรเลย ถูกคนรังแก ถูกคนรังควาน ถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ บางคนนะที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ บางคนคุณถูกหลอกถูกโกง สูญเสียเงิน สูญเสียความ เชื่อมั่น สูญเสียความไว้ใจ สูญเสียศักดิ์ศรี ถูกหยามเกียรติ ถูกหยามศักดิ์ศรีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คุณไม่ต้องห่วงนะ อะไรใครที่ทำอะไรกับคุณไว้อะคุณไม่ต้องกังวลเลย มันจะได้รับแน่นอนอย่างสาสมนะคะ แล้วมากมายกว่าที่มันทำกับคุณ <laughs> ไว้ด้วยนะ เพราะว่า justice ขึ้นนะ คุณได้รับความยุติธรรมแน่นอน แต่ตอนนี้คุณรู้สึกเหมือน หันซ้ายก็หาใครไม่เจอ หันขวาก็หาใครไม่เจอ เบื่อไปหมดแล้ว ท้อไปหมดแล้ว แต่หยุดก็หยุดไม่ได้ หยุดทำก็ไม่ได้นะคะ โอเค พลังงานจะประมาณนี้นะ และทีนี้เรามาดูกันว่า แล้วด้วยสัจจะอธิษฐานของเราทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ ปาฏิหาริย์ใดล่ะจะเข้ามา สู่ชีวิตของเรา นะคะ ในไม่ช้าไม่นานนี้นะคะ เดี๋ยวก็อ่านขอเปิดอันนี้ก่อน Oracle นะคะ เปิดไพ่มหาเทพแล้วก็ไพ่ Oracle ก่อน อันนี้ มันน้อยไปนะคะ กรีดไม่ค่อยได้ มาค่ะ อุ๊ย พระพรหม พรหมเทพนะคะ พระพิฆเนศ และ อีกหนึ่งใบนะ พระนารายณ์หรือว่าพระวิษณุนะคะ ปางคู่กับพระแม่ลักษมี พระพรหมพระพิฆเนศพระนารายณ์คู่กับพระแม่ลักษมีนะคะ แน่นอนนะชะตาชีวิตของคุณถูกกำหนดเอาไว้แล้ว นะคะปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณคือทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว คุณงามความดีของคุณมีนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลานะคะ ยิ่งพระพรหมขึ้นใบแรกเนี่ยนะ คือเหมือนพรหมลิขิตอะ ทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้แล้ว มันมีจังหวะเวลาของมัน จังหวะชีวิตอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนเรื่องราวดีๆความสำเร็จมานะคะ ความรักที่สุขสมหวังมานะคะ และชะตาชีวิตที่ดีงามถูกขีดและกำหนดไว้ให้คุณอยู่แล้ว นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายความกันไปในไพ่แต่ละใบนะ หากตอนนี้นะคะชีวิตคุณกำลังเจออะไรอยู่อย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะ ว่าทุกอย่างมัน มีกรรมมีเวรมีอะไรมีวาสนาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรอยู่ตอนนี้นะคะ ให้คุณคิดซะว่าทุกอย่างมันถูกกำหนดเอาไว้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเมื่อเรา ตอนนี้เรากำลังเสียอกเสียใจหรือเกิดเรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นไม่ใช่ให้ยอมรับก้มหน้าก้มตารับไม่ใช่ แต่เราต้องรู้จักปลงที่พูดนะคะ เดี๋ยวมันจะมีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลนะคะ ความรักที่สุขสมหวังให้กับคุณ นะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณเอง ความรักของคุณเองนะคะ ในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลให้นะคะ อะไรต่างๆในชีวิตที่คุณอยากได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบันดาลให้ เหมือนอย่างไพ่พระพรหมและไพ่พระนารายณ์บอกขึ้นมานะคะ ส่วนตอนนี้ถ้าขอบอกแนะนำนิดนึงสำหรับคนที่มีปัญหาในความรัก อันนี้ต้องพูด ถ้าคุณมีปัญหาในความรักช่วงนี้ขอให้คุณใจเย็นๆ และรักษา นะคะ รักษาความรักของคุณเอาไว้ให้ดีๆ นะ มันคือการรักษาการเยียวยานะคะ ให้รักษาความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามเอาไว้นะคะ อย่าใจร้อนนะคะ อะไรที่ไม่ควรพูดให้ปิดวาจาไว้นะคะ ให้แสดงออกด้วยการกระทำ ที่ดีงามต่อกันดีกว่านะ อันนี้คือคำแนะนำนะคะ อาจจะมองว่าเป็นคำเตือนก็ได้ หรือเป็นคำแนะนำก็ได้นะ แล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคนไปนะ ส่วนใครที่ความรักมีปัญหานี่ยิ่งต้อง ประคับประคองให้ดีๆนะคะแล้วสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้นอันนี้คือเด่นขึ้นมาเลยในเรื่องของความรักเพราะเราเปิดไพ่มหาเทพนะคะเราอยากจะรู้ว่าในเมื่อทุกอย่างชะตาฟ้าลิขิตแล้ว ฟ้าจะให้อะไรกับเราใน3ใบนี้แต่จะเปิดสำรับอื่นอีกนะไม่ใช่แค่นี้ นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ความสำเร็จต่อไปหรือว่าปาฏิหาริย์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนอกเหนือจากความรักแล้วนั่นคือความสำเร็จหรือว่าปาฏิหาริย์ในด้านของการงานบางคนคุณอยากจะประสบผลสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะคุณทำมาอย่างยาวนานคุณทำจนท้อนะคะเพราะไพ่มันขึ้นมามันมีอารมณ์ว่าเบื่อเบื่อหน่ายๆท้อๆนะแต่ถอยไม่ได้นะคะเราก็ต้องทำต่อไปเนาะเพราะเราก็ต้องเลี้ยงชีพนะคะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้มันใช้เงิน แล้วทีนี้ สิ่งที่จะประสบความสำเร็จอีกหรือว่าปาฏิหาริย์อีกนั่นคือการงานงานมีอะไรบ้างงานบันเทิงได้หมดเลยนะ ศิลปะได้หมดเลยเบื้องหน้าเบื้องหลังได้หมดเลยออนไลน์นี่ยิ่งดีเลยนะคะคุณจะประสบความสำเร็จมากๆนะคะในด้านของการงานในลักษณะนี้ เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าทำไมผู้อ่านไพ่ถึงอวยแต่พวกออนไลน์อะไรเงี้ยไพ่เขาขึ้นมาอย่างนี้จริงๆนะคะขอให้เข้าใจไว้ด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าผู้อ่านจะอ่านแล้วอวยนะแบบบอกตรงๆเลยนะคะว่างานศิลปะนางแบบนักร้องนักแสดงงานกลางคืนที่เกี่ยวกับบันเทิงศิลปะ เบื้องหน้าเบื้องหลังงานออนไลน์แม่ค้าออนไลน์ที่ขายของ TikTok กันหรือว่ายูทูบเบอร์ TikToker หรืออะไรเนี่ย ได้หมดเลยนะคะมันเด่นอย่างนี้จริงๆนะขอให้เข้าใจด้วยนะคะโอเคทีนี้เรามาดู Oracle Goddess Oracle กันบ้างนะคะ ความรักกับงานมาแล้วนะถ้างานสำเร็จเงินก็ต้องดีใช่ไหมล่ะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไพ่เขาออกมาบอกนะว่าคุณอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องบีบคั้นตัวเองหรือพยายามที่จะดึงดันหรือว่า กดดันให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วๆเข้าใจว่าต้องการความสำเร็จเร็วๆต้องการ ตอนนี้เดือดร้อนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยบางทีบางอย่างมันมาไม่ทัน นะคะต้อง ใจเย็นลงนะคะอยู่ในความสงบนะคะไม่จำเป็นต้องบังคับอะไรให้มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันมีเวลาของมันเมื่อมันเกิดขึ้นเมื่อมันถึงเวลาสิ่งเหล่านั้นมันจะสวยงามและมั่นคงยั่งยืน นะคะไม่ฉาบฉวยนะ ขออีก2ใบนะคะ โอเค บอกกับตัวเองทุกวันนะคะ อันนี้คือคำแนะนำ ว่า คุณสมควรได้รับในสิ่งที่ดีๆ เหมือนบางทีอาจจะใช้คำว่าอนุญาตให้ตัวเองได้รับความสุข มีความสุขนะ ต้องรู้จักผ่อนคลายนะคะ แล้วก็เปิดรับ เป็นผู้รับบ้าง เพราะที่ผ่านมาเป็นผู้ให้มาตลอด หลังจากนี้แหละคุณจะได้เป็นผู้รับ อย่างแบบ 100% เลยนะคะ แบบไม่มีอะไรมาขวางอะไรคุณได้เลยนะ ขออีกหนึ่งใบสำหรับสำรับนี้นะคะ โอเค ไพ่ใบนี้นะคะ เทพีเฟรย่านะคะ เฟรจานั่นเองนะ ท่านเป็นเทพีแห่งความกล้าหาญ คือท่านเป็นเทพีแห่งความจะพูดว่าอุดมสมบูรณ์ได้เลย แล้วก็เป็นนักรบด้วย เป็นลูกสาวของกอดด้วยนะคะ ท่านเนี่ย เทพีเฟรย่าเนี่ย ไพ่ใบเนี้ยขึ้นมาเนี่ย คือคนที่มาเจอเนี่ยโชคดีมากนะ ท่านจะประทานความร่ำรวยให้คุณ ความรักที่สุขสมหวังนะคะ ความกล้าหาญ นะคะ ถ้าเปรียบเทพีเฟรย่าเนี่ยกับ เทพเจ้าหรือเทพองค์ทวยเทพทั้งหลายเนี่ย ที่แบบว่า ทุกคนรู้จักทั่วไปเนี่ยคือใคร คือพระแม่กาลีได้เลยนะ ท่านเก่งมาก ท่านกล้าหาญมากนะคะ น้ำตาท่านเนี่ยเป็นทองคำเลยนะ ตามที่ผู้อ่านได้ศึกษาเรื่องของเทพีองค์นี้มานะคะ เวลาท่านร้องไห้น้ำตาท่านเป็นทองคำเลยนะ ท่านไปอยู่ไหนตรงที่นั่นก็รวยนะคะ อุดมสมบูรณ์ แถมยังมีความกล้าหาญนะคะ ไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใดนะคะ ไม่ยอมให้ใครมารังแกอะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือสิ่งดีๆและปาฏิหาริย์ที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ เท่านี้ยังไม่หมดนะ คุณอย่าลืมนะว่าตั้งแต่เปิดไพ่มาครั้งแรก fulfillment เกิดขึ้นกับชีวิตของคุณ fulfillment คือการเติมเต็มความสุขนะคะ ให้ชีวิตของคุณ คุณขาดด้านใดคุณจะได้ด้านนั้นนะคะ ไม่ต้องแยกเป็นข้อๆเลยนะ บอกเลยว่า fulfillment เนี่ย ถ้าคุณขาดอะไรเนี่ย คุณจะได้สิ่งนั้น เติมเต็มให้คุณมีความสุขนะคะ ทีนี้ขอดูไพ่ทาโร่อีกสัก 3-4 ใบนะ เพราะว่าไพ่ Oracle เปิดขึ้นมาก็ได้ครบแล้วนะคะ อุ๊ย Blessing Happy Ganesha เห็นไหมคะ มีแต่ไพ่องค์เทพทั้งนั้นเลยขึ้นมา จริงๆแล้วไพ่ทาโร่พวกนี้จะไม่ค่อยมีไพ่องค์ทวยเทพนะคะ แต่ใบนี้เป็นใบที่พิเศษนะคะ Happy Ganesha ขึ้นมา คำว่ากเนชา Happy Ganesha ก็คือ มหาเทพเหนือเทพผู้ขจัดอุปสรรคในชีวิตนะคะ ท่านสามารถดลบันดาลทุกสิ่งทุกอย่างในความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จในชีวิตให้กับมนุษย์ทุกคนที่ศรัทธาบูชาท่านได้นะคะ หลังจากชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมไปสวดมันตราถวายพระองค์นะคะ แล้วอธิษฐานขอพรต่อพระองค์ได้เลย สิ่งใดที่คุณขาด สิ่งใดที่คุณไม่เคยมี ไม่เคยได้ คุณขอให้ท่านนะคะ ประทานให้คุณและช่วยขจัดอุปสรรคปัญหาให้กับคุณนะคะ ในการดำเนินชีวิตในทุกๆด้านนะคะ ขออีก 2 3 ใบอุ้ย9ถ้วย10ถ้วยอู้โชคดีมากเลยอ่ะดีใจมากที่ได้ทำคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนกับผู้อ่านก็ได้รับพรเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะ เพราะผู้อ่านเป็นคนจัดทำเนาะ ราชินีดาบชีวิตของคุณจะได้รับชัยชนะ ปาฏิหาริย์ที่คุณจะได้รับเข้ามานะคะ เพราะคุณคือคนที่ตั้งสัจจะและอธิษฐานสร้างคุณงามความดีเอาไว้นะคะ ทุกรูปแบบในชีวิตใดคือความมงคลนะคะ คุณจะได้รับสิ่งนั้นมา ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความสุข การเงิน ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสำเร็จ และขอบอกนะว่าชีวิตของคุณน่ะ ใครที่โดนทำร้าย ใครที่โดนรังแก ใครที่โดนเอารัดเอาเปรียบ หรือโดนหลอกลวง คุณจะได้คืนมาหมดเลย คนที่ทำกับคุณน่ะจะโดนอย่างมากมายมหาศาล ก็คือกรรมที่เขาทำ เขาจะได้รับผลกรรมนั้นอย่างแน่นอน ส่วนคุณก็รอรับความสุขได้เลย ชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่ปิดจบ3ใบนั้นคือ มันมีไพ่ fulfillment ขึ้น ทั้งหมดเลยคือ4ใบ มันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ ที่เปิดแล้วจะได้ไพ่อย่างนี้นะ ไม่มีไพ่ไหนเสียเลย แค่มีแค่9ไม้แค่นั้นนะก็ไม่ใช่ไพ่เสีย มันก็แค่เป็นความเบื่อหน่ายในอารมณ์บางช่วงบางตอนของคนเราแค่นั้นเองนะคะ ชัยชนะเกิดขึ้นนะคะ ความสำเร็จความสุขต่างๆกำลังเดินทางเข้ามาหาคุณ หากตอนนี้คุณเบื่อหน่าย คุณเสียอกเสียใจ คุณน้อยใจ นะคะ คุณอาจจะคิดว่าคุณงามความดีที่คุณทำบุญที่คุณทำมามากมายมหาศาลทำไมไม่ช่วยคุณเลย ไม่จริงนะคะ คุณท้อได้แต่คุณอย่าถอย ผู้อ่านขอเป็นกำลังใจให้มากๆ ความดีมันส่งผลช้ามาก อันนี้คือเรื่องจริงนะ แต่ก็ไม่ควรที่จะละในการสร้างคุณงามความดีนะคะทำต่อไปนะ ชอบสวดมนต์นั่งสมาธิก็ทำต่อไปนะคะ ทุกอย่างเลยนะ ดีใจด้วยนะ บางคนจะได้สร้างครอบครัวด้วยนะ นี่ต้องพูดไม่พูดไม่ได้เนี่ย คุณอยากแต่งงานกับคนที่คุณรักอ่ะ คุณอยากมีลูกมีเต้าสร้างครอบสร้างครัว คุณก็จะได้ คุณอยากร่ำรวย คุณก็จะร่ำรวย แล้วร่ำรวยในทางที่คุณถนัดด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามาพูดลอยๆว่าจะรวยจะรวยแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรใช่ไหมล่ะ มันจะต้องเป็นทางที่คุณถนัด และเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องยุ่งยากวุ่นวาย แน่นอนอุปสรรคปัญหามันมี แต่ในเมื่อไพ่แฮปปี้กเนชาขึ้นมา พระองค์นะคะ จะช่วยขจัดอุปสรรคปัญหาให้ เพราะท่านเป็นเทพแห่งการขจัดอุปสรรคอยู่แล้วนะคะ รับพรอันประเสริฐรอรับปาฏิหาริย์ได้เลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในมือคุณนะ คุณอาจจะลำบากมามากเหนื่อยมามาก แต่หลังจากนี้ไปนะคะ เติมพลังกายพลังใจให้ตัวเอง นะ อย่าไปฟังคำพูดที่ไม่ดี หรืออยู่ใกล้ๆคนที่เป็นยาพิษคนที่ toxic พยายามดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ คุณสามารถเข้ามาฟังคลิปนี้ได้ทุกวัน เพราะไม่มีวันหมดอายุ คุณยิ่งฟังปาฏิหาริย์ยิ่งเกิดขึ้นเร็วกับคุณนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างตามหน้าไพ่เกิดขึ้นจริงนะคะ ที่เป็นสิ่งดีๆทั้งหมดตามหน้าไพ่ เกิดขึ้นจริงกับผู้อ่านเองและทุกๆคนที่ได้มาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขสมหวังสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ และสมปรารถนาในความรักมีชัยชนะ เหมือนอย่างที่ไพ่บอกทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการนะคะ รวมถึงตัวผู้อ่านด้วยนับจากวินาทีนี้และตลอดไปชั่วชีวิตนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไป เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ